สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท Channel นะจ๊ะ วันนี้เราจะไปบ้านพี่นกกันนะคะ FC ไปแจ้งข่าวดีให้พี่นกกับแม่พี่นกรับทราบนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะทำผ้าม่านนะคะ มาให้แม่พี่นกนะคะ เราจะไปกันนะคะ ไปดูกันนะคะว่า แม่พี่นกจะตื่นเต้นไหมจะอยู่บ้านไหมเนาะหรือจะขุดมันกันอยู่ อ่านะคะ ใช่ค่ะ นี่ก็บรรยากาศ ยามบ่ายๆนะคะทีจะเที่ยงแล้วเนาะจะเที่ยงแล้วไม่ใช่บ่ายพูดผิดนะคะ เมื่อกี้พี่นกก็นั่งคุยอยู่กับพี่นัทนั่นแหละ แล้วพอดีผู้ใหญ่ใจดีโทรมา เราก็จะไปดูกันนะคะ อืมเราหลบรถก่อนอ่านี่ก็ตากับยาย โอ้ ตานอนอยู่บ้าน ยายก็หลับอยู่บ้าน พ่ออยู่บ้านละพี่นกพี่นกอ่าหาพ่อ พ่อกินข้าวบ่พี่นกล่ะพ่อ พี่นกนอนบ่
หือ
พี่นกล่ะ
จะเก็บมัน
ไปเก็บมันแล้วบ่ตายแล้วพี่นกไม่อยู่บ้าน พี่นกไปเก็บมัน
เอ้า ไม่เป็นไรวัดตรงนี้ก็ได้
เดียว
เออฮะ
เหลือเหลือมันอยู่สิบกว่ากล้อง
อ๋อเหลือมันอยู่สิบประกอง พ่อ มี FC จะทำผ้าม่านให้ บ้านพ่อ ขอวัดหน่อยเด้อผ้าม่านติดตรงนี้กระจกนี่
ต้องจบข้างหน้าต่าง
กระจกอย่างเดียวไม่ใช่บอ
หน้าต่างก็วัดให้เกก็ได้
อืมเขาบอกเอานี่ก่อนนี่
เอานะประตูก่อน
เขาจะติดผ้าม่านให้พ่อเด้อ
นี่ครับก็มา
ครับ
ครับ
ถึงบ้านบาวนก
อืมวีออสจะเป็นคนวัด
กอก ก็วีออสเป็นเป็นคนวัดนะวัด
อ่าวีออสวัดความสูง
วัดความสูง
ความฟ้าง
ความสูงความกว้าง
อืม
สูงกว้างนะครับผม
แซ่บบ่พ่อขาหมูหนู
ฮะ
แซ่บบ่หนูต้มขาหมูมาให้กินยัง
ก็เราก็กำลังกินข้าว
ผมจะไปพวกคนงานเขาว่าอะไร
โอ้ ต้มขาหมูให้บอกอร่อยเนอะ
เรามาดูกันว่าวัด
กินกันหมดเลย
คนงานจะว่าอะไรนะวะ
โอ้คนงานบอกอร่อยเนอะไม่เหลือเลยเนอะเนี่ย FC เอ้ยขาหมูหนูหมดเลยนะคะเฮ้ยเป็นจะแซ่บ
สิบ
อืม
เหลือมันอยู่สิบกว่ากอง
อ๋อเหลือมาสิบประกองพ่อไปทำบ่ช่วยบ่ล่ะน่ะ
ไป ไปอยู่
ยอดช่วยพ่อหน่อยดิ <laughs> โอ้มาต้องช่วยมาช่วย
ไปก็เราไปก็
โอเค
เราเราก็
ขอนั่งเปหน่อยเด้ออะอ่าวิออสจะเป็นคนมัดพี่เออเป็นคนวัดพี่นัทจะเป็นคนนั่งดู และแม่ล่ะพ่อ
ใส่แกไปที่ที่ไร่มันหรือเปล่า
โอ้ย ได้นั่งตรงบ้านพี่นกเนาะชิวเลยเนาะ อันนี้มอไซค์ใครนี่คันนี้
ของน่าเป็นของน้องชายน้องเขา
อืม มอไซค์ซิ่ง เด็กวัยรุ่นล้อเดียวอ่ะ
แล้วกระดาษจดเนี่ย
อ่ะกระดาษจด มีบ่พ่อมีกระดาษบ่จ้ะกระดาษ
เฮ้ยเฮ้ย หากระดาษไม่รู้
นี่กระดาษกล่องก็ได้ไม่เป็นไร
อืมแต่
เห็นแล้ว
เอะเออ เจอแล้วเจอแล้วพ่ออืมวัดครั้งนี้ต้องมีศิลปะไหมอาจารย์
ต้องมีศิลปะ
ศิลปะยังไงอาจารย์
นะ
ฮะมันคือศิลปะ แล้วดูก็
มันต้องมีศิลปะให้เป๊ะๆ
พ่อ พ่อจะได้ผ้าม่านสวยๆแล้วเด้อติดประตูหน้าบ้าน
อืม เลือกสีได้เลย
อ๋อ
อืม
เลือกสีได้
อ๋อโอเค โอเค
อืม
เลือกสีได้
โอเค โอเค พ่อจะเอาสีอะไร
แล้วแต่แล้วแต่ลูกจะทำให้
โอเค FC FC พ่อ
พ่อจับให้ผมหน่อยดิ
คิดคิดคิดว่าอะไร
พ่อ จับ
สีไหนสวยก็เอาเลย
จับความกว้าง
เอาเลยพ่อโอ้ ให้พ่อจับพ่อ <laughs> ลูกถ่ายคลิป
ต้องช่วยกัน
เออช่วยกันช่วยกันลูกถ่ายคลิปอ้าวว่าง
โอ้สามร้อยจุดห้า
สามเมตร
สามเมตรห้า
สามเมตรห้า ห้าเซนหรือห้าสิบเออ
เนาะเผื่อไว้เนาะเผื่อเผื่ออีกเผื่ออีกเส้นหนึ่ง
เออ
เผื่อไว้เนาะเผื่อซ้ายขวา
โอ้สามเมตรห้าก็พอแล้ว เพราะว่า
เอาเป๊ะเลยเนาะเอากรอบเป๊ะเลย
เอาเป๊ะเลยอืม
สามเมตรห้าพอ
เออ ความยาว
ความยาวสามเมตรห้า
ความฟ้าง อันนี้ความฟ้าง ความยาวต้องวัดจากข้างบนลงข้างล่าง ถึงเรียกว่าความยาวเนาะพ่อเนาะ
ความสูง
เออ ความสูง
อันนี้กว้าง
ความสูงต้องวัดข้างในนะ เพราะว่ามันต้องตีรางข้างในวีออสต้องวัดข้างใน
มันก็พอมันก็เท่ากัน
ไม่เท่ากันที่ได้ทุนมันไม่เท่ากัน โทรศัพท์ใครดังงี้หงงี้หงพ่อบ้านอยู่กี่คนเนี่ย บ้านนี้อยู่กันกี่คน
บ้านนี้บอก
จ้ะ
มีอยู่หลาน
อ๋อ มีร้านอยู่
มันพักผ่อนเดี๋ยวตอนบ่ายๆมันก็กลับทุก
วัดนอกก็ได้วัด
อ๋อ
คน
นอกวัดในก็ได้
อ๋อ อยู่สกล
วัดนอกวัดในก็ได้เท่ากัน
อ๋อวันนอกวันในก็ได้ เอา เอาตามใจ อืม อืม ความสูง
สองเมตรห้า
สองเมตรห้าสิบ
เออ มันต้อง มันต้องแบบสองเมตรห้าสิบ
อืม สองเมตรห้าสิบ อืม
ส่วนมากเขาจะวัดตรงนี้ เขาจะเอาไว้ตรงนี้อะ
อืม เอาไว้ตรงนั้น เออ ใช่ใช่ วัดใหม่ดิ เออ มันต้องไว้ข้างล่าง
ตรงเขาจะไว้ตรงนี้น่ะ
ใช่ มันต้องไว้ข้างล่าง เออ
เขาจะปไอ้นี่จะปล่อยโล่ง
ใช่ ข้างบนจะปล่อยโล่ง เอาช่องล่าง ถูกต้อง
แต่เราเผื่อไว้อะสองเมตรห้าถ้าถ้าทั้งหมดสูงทั้งหมดอ่ะสองเมตรห้า
สองเมตรห้า
อันนี้สองเมตร
สองเมตร ก็
ถ้าถ้าไม่รวมหน้าต่างเอ้ยไม่รวมไอ้บานบานบน
ก็สองเมตร ก็สองเมตรก็พอความสูง
แม่แกว่ากลเอาอันนี้ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพัก
อื
ผ่อนซะก่อน
ม
ทำอีกไม่ไหว
ก็ ทำไม่ไหวแล้วก็ธันวาค่อยว่ากันใหม่
เดี๋ยวไปกรีดยางเมื่อแรกก็ไปกรีดยางอีกเดี๋ยวนี้
โอ้ยตายแล้วเหนื่อยเลย
หน้าต่างเอาบ่มัน
นะ
แม่ไปแรงก็แม่ไปกรีดยางอีก
หน้าต่างแกมีอันเดียวเหรอ
หน้าต่างไม่ต้องเขาเอาแต่ประตูก่อนวิออสเขาบอกเอาประตูก่อน
ดูก่อนเนาะ
เออเอาประตูอย่างเดียวเขาทำประตูก่อนหน้าต่างไว้ทีหลัง อ่า เรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อย
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
จบภารกิจ
จบภารกิจ
อ่ะเสร็จแล้วเหรออาจารย์ อาจารย์
มันคือศิลปะ
มันคือศิลปะในการทำผ้าม่านส่ง
ในการทำผ้าม่าน
ขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีที่ทำผ้าม่านเถอชื่อแม่อะไรนะ ร้านผ้าม่านอะไรนะ
ขอบคุณ FC นะครับนะฮะ
ร้านผ้าม่าน
ที่ทำผ้าม่านให้แม่บ่าวนกพ่อบ่าวนกนะครับผม
ใช่
ขอบคุณ FC นะครับ
นะไว้กันลมนะครับเนาะขอบคุณนะครับ
ที่ทำผ้าม่านพ่อบ่าวนกแม่บ่าวนก
พ่อดีใจบอ
ดีใจอยู่
ให้นะครับ
ดีใจอยู่เนาะ
ดีใจอยู่ลูกตามมาให้ให้กัน
FC ให้มาวัดนะฮะ
เออ บ้านได้งามๆแล้วเนาะพ่อเนาะ
FC ให้มาวัด
อ่ะหนูถ่ายพ่อไม่ได้พ่อดูดบุหรี่ <laughs> เดี๋ยวติดเหลือง อ่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีครับ
มาวัด เอ่อความกว้างความสูงนะครับก็มาติด.